สุดยอด โอ้ โอ้ มีอะไรไหม ผมจะพาไปจุดที่สวยที่สุดของเขาแหลมหญ้ามา เดี๋ยวไปดูกันเลยว่า จะมีอะไรกันนะครับผมนะ บนภูเขาเลยนะสวยมากอันนี้ผมก็อยู่นี่เหมือนจะเป็นถ้ำนะเนี่ย เนี่ยข้างล่างเนี่ยเห็นไหม
Okay.
โอ้ ถ้ำนะเนี่ย ไปสำรวจกันไหม เดี๋ยวไปสำรวจถ้ำกันก่อนไหมเดี๋ยวพาไปสำรวจก่อน ผมจะไปนะครับก็คือจุดนู้นครับผม เห็นไหมตรงภูเขาอะตรงมุมสุดเลยอะเขาบอกว่าจุดนั้นอะสวยสุดเขาบอกมาแต่ผมก็ยังไม่เคยไปก็ต้องไปลองดูแต่จุดเนี้ยผมเห็นว่าเฮ้ยมันมีเหมือนจะเว้นว่างเลยนะน่าจะเป็น เหมือนถ้ำเลย มาเดี๋ยวไปชมกันว่ามีอะไรนะ โอ้ โอ้ มีอะไรไหม เฮ้ย เฮ้ย อ๋อไม่มีอะไรนี่ เห็นไหม นี่ ผมนึกว่า มีถ้ำอยู่ข้างในแต่ก็เป็นหลุมเนี่ยหลุมถ้ำอยู่ แต่ก็ เหมือนจะปิด รูจะเขาจะปิดหรือเปล่าแต่ว่าตอนนี้ผมเห็นตันหมดแล้วนะ
Okay.
ไป เดี๋ยวไปชมกัน ว่าจะสวยขนาดไหน ผมจะใช้เวลาให้ไวที่สุดเลยนะ ไป ผมจะใช้เวลาให้ไวที่สุดเพื่อให้คุ้มค่ากับเวลาในการมา ไปเลย เชื่อแล้วเชื่อกันว่าถ้าตั้งหินนี้ ไม่ค้นแล้วจะได้เมียใหม่ <laughs> หยอกๆครับ สวยมาก นะเดี๋ยวผมจะลื่นสูงมากหน้าผา โอ้หน้าผา สูงนะ ดูอ่ะ จริงๆภาพนี่สูงมากนะครับ ดูเถอะ ดูอันนี้ทางไล่ๆต่างระดับขึ้นมานะตั้งแต่ด้านล่าง ขึ้นไปถึง ด้านบน หูสูงมาก ไป เดี๋ยวผมจะพาชม ไปถึงด้านล่างอีกรอบหนึ่งนะเมื่อสักครู่ผมพามาด้านบนแล้วไป เลยครับ เริ่มเดินทาง วู้ วู้ สุดยอด วู้ฮู้ วู้ไป ทางเดินลงค่อนข้างจะชันอยู่หน่อยนะ ถ้าน้องๆมาก็อย่ามาตามพี่ๆแล้วกันนะ ต้องเดินไปฝั่งนู้น นะ เลี้ยวขวาไปเลย เลี้ยวขวาปั่นก้อยเข้าเลย แล้วก็มุ่งหน้า ขึ้นไปด้านบนเลย มา ส่วนผมจะลงทางนี้นะ ถือว่าใกล้ แล้วก็ฝนจะตกแล้ว ไป โอ้ย มา